วัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆแฟนเพจแฟนรายการทุกๆท่านด้วยครับ วันนี้ผมมีโอกาสเดินทางมา อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับวัดที่มีเรื่องราวในตำนาน นะครับ วัดแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ในตัว อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ขอเป็นพิกัดกว้างๆแล้วกันนะครับ ผมไม่อยากแจ้งตำแหน่งและพิกัดอะไรเยอะ แต่ถ้าใครดูรายการนี้แล้ว หรือว่าดูคลิปนี้แล้ว พอจะทราบข้อมูลเกี่ยวกับประวัติ สถานที่แห่งนี้ก็เอามาแชร์บอกต่อกัน นะครับอย่างที่ผมบอกเลยครับว่าวัดเนี้ยครั้งแรกที่ผมมาเนี่ย ผมว่ามันแปลกตาดี มันมีศาลพระภูมินะครับ เรียงกันเป็นร้อยๆหลังเลย เปรียบเสมือน เป็นกำแพงวัด นะครับ วัดนี้จะไม่มีกำแพงนะครับ จะไม่มีกำแพงเท่าที่ผมมองด้วยตาเปล่าจะไม่มีกำแพง แต่ศาลพระภูมินะครับ เปรียบเสมือนกำแพงวัด เพราะว่า อาณาเขตบริเวณรอบๆวัดทั้งหมดจะมีศาลพระภูมิเป็นร้อยๆหลังเลย ด้วยความที่ผมสงสัยว่าเฮ้ยทำไมถึงมีศาลพระภูมิเยอะขนาดนี้ ก็เลยไปหาข้อมูลจากชาวบ้านนะครับ ตามตำนานเรื่องราว และเรื่องเล่าปากต่อปากของชาวบ้าน จะจริงเท็จแค่ไหนตรงนี้ผมไม่ทราบข้อมูลที่แน่ชัด เขาบอกว่าหนึ่งศาลเนี่ย ศาลหนึ่งหลังเนี่ยเท่ากับหนึ่งศพ ท่านผู้ชมฟังแบบนี้แล้วอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ย แปลกดีว่ะ มันคืออะไรวะทำไมหนึ่งศาลต่อหนึ่งศพ ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนนะครับ ลานสถานที่วัดตรงนี้เคยเป็นลานประหารเก่า ใครที่กระทำความผิด ต่างๆ ไม่ว่าจะลักเล็กขโมยน้อย ปล้นจี้ชิงฆ่า หรืออะไรก็ตามแต่ ลานวัดตรงนี้ กลายเป็นลานประหาร นะครับ ไม่ว่าจะทำผิดคดีอะไรหรืออะไรก็ตามแต่ทุกคนจะต้องมาถูกประหารณสถานที่แห่งนี้ นะครับ หลังจากการประหารเสร็จแล้วเขาก็จะนำร่างนะครับ ฝังเอาไว้ณบริเวณวัดแห่งนี้ ซึ่งผมมองไปเนี่ยก็จะมีโซนด้านหลังตรงนู้นเป็นป่าช้า ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นถนนหนทางของชาวบ้าน เขาก็เลยเชื่อกันว่า ชาวบ้านเนี่ย ได้นำศาลพระภูมิมาตั้งเพื่ออุทิศให้กับดวงวิญญาณให้เขามีที่สิงและอาศัย นะครับ แต่ชาวบ้านแถวเนี้ยก็ไม่ค่อยพบเจอเรื่องราวแปลกๆนะ คนที่เขาอาศัยอยู่แถวเนี้ยไม่ค่อยพบเจอเรื่องราวอะไรประหลาดสักเท่าไหร่เหมือนเขาชินไปแล้ว แต่คนที่พบเจอคือคนที่ขับรถผ่านไปมาบนเส้นถนนหลัก คือแต่ก่อนตรงเนี้ยจะยังไม่รกทึบขนาดนี้จะโล่ง เขาบอกว่าวันดีคืนดีจะเห็นลักษณะเป็นลูกไฟแดงๆวิ่งไปวิ่งมา เข้าใจว่าวัดเนี้ยมีงานวัด แต่ปรากฏแล้วที่เนี้ยไม่มีงานวัด เพราะว่าที่เนี้ยจะมีหลวงพ่อแล้วก็พระลูกวัดจำวัดอยู่ประมาณ 2-3 องค์ไม่ได้เยอะมาก นะครับ ถามว่าวัดเนี้ยล้างไหมก็ไม่ได้ล้างนะครับ วัดก็ไม่ได้ล้าง แต่ไม่ค่อยมีคนมา ทำบุญสักเท่าไหร่นะครับ เท่าที่ผมเดินสำรวจแล้วมองด้วยตาเปล่าแล้วเนี่ย บางสิ่งบางอย่างภายในตัววัดเนี่ยทรุดโทรมไปค่อนข้างเยอะ รวมไปถึงตัวเมรุนะครับ ก็ไม่ได้มีการใช้งานใดๆ แต่บอกเลยว่า สวัสดีครับ แต่บอกเลยนะครับว่าสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็เป็น ครับผม มาทำคอนเทนต์ครับผม ครับ พี่อยู่ข้างหลังเหรอครับ อ๋อ <laughs> ครับผม ก็ ส่วนเท่าที่ผมสอบถามชาวบ้านอยู่ณบริเวณแถวนี้นะครับ ก็ได้ความมาว่ากลางคืนเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนใช้เส้นทางสัญจรเท่าไหร่เว้นแต่ว่าชาวบ้านที่พื้นที่เขาก็จะอยู่ตรงนี้เวลาจะผ่านไปผ่านมาเขาก็จะใช้งานใช้เส้นทางกันตามปกติ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปสำรวจดูบรรยากาศด้านในของตัววัดว่ามีความแปลกแล้วก็มีความ พิศวงสงสัยหรืออะไรกันบ้างนะครับนะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้เอาไว้ด้วยนะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปสำรวจ บรรยากาศภายในนะครับของตัววัดว่า มีความแปลก มีความพิศวง มีความหลอน แล้วก็ มีความลึกลับซับซ้อนตรงไหนบ้าง เพราะว่าเท่าที่ผมเดินดูนะครับ จะเห็นเลยว่า จะมีอัฐิเยอะนะครับ ที่ฝังศพ นะครับ แล้วก็รวมไปถึงศาลพระภูมิต่างๆ ตรงนั้นก็จะเป็นบริเวณที่ ศาลพระภูมิที่เป็นป่ารกชาวบ้านเขาก็มาตัดหญ้านะครับน้ำมันตัดต้นไม้เพื่อให้มันดู ไม่รกสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดิน ทัวร์บรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกัน กดติดตามในช่องทางผมด้วยนะครับนะ ฮะ นะครับ น่าจะมีงานเพราะว่าเห็นมีการตัดแต่งต้นไม้แล้วก็มีการ ปักธงคาดว่า น่าจะมีงานเร็วๆนี้ น่าจะเป็นงานประจำปีเล็กๆของหมู่บ้านนะครับผมส่วนด้านหลังตรงนู้นก็จะเป็นบ่อ นะครับ เพราะว่าเดือนหน้าจะเป็นช่วงเดือน ลอยกระทงนะครับนะน่าจะเป็นงานประจำเล็กๆของ ชาวบ้านเขา แต่ว่าวัดเนี้ยจะมี พระ น้อยมากจำวัดอยู่น้อยมาก นะครับ ซึ่ง เดินเดินดูแล้วกลางคืนก็ น่ากลัวอยู่เหมือนกัน นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศ นี่ครับ นะครับตรงนี้จะเป็นเมรุเก่า เป็นเมรุเก่าที่ ไม่ค่อยได้ใช้งานแล้วท่านผู้ชมจะเห็นนะกำแพงวัดเนี่ย ศาลพระภูมิเนี่ยเปรียบเสมือนกำแพงวัดเลย นะครับ เมื่อกี้ผม <laughs> ให้ข้อมูลอยู่ ก็มีผู้ชายมาไอเราก็คิดว่า จะให้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเรานะที่ไหนได้นะ จะมาชวนเราดูดไข่ซะงั้นนะเวรตะไล นะครับตรงนี้ก็จะเป็น เมรุนะครับผมนี่ฮะจะเป็นเมรุเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศฟ้าฝนเริ่มมืดแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปดูกันโอ้โหเมรุไม่ได้ใช้งาน นานมาก นะครับ เนี่ยเขาจะมีการตัดต้นไม้คาดว่าน่าจะมีงานเพราะว่าผมเห็นเขาติดโบติดอะไรแต่ว่าวัดนี้พระจะน้อยมีอยู่แค่ 2-3 รูปเอง นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดู ตัวเมรุกัน ไม่ได้มีการใช้งาน มาเยอะมาก แต่ตอนเดินก็ต้องระวังนิดนึงนะอุ้ย โอ้ท่านผู้ชม ไม่ได้ผ่านการใช้งานเลย นี่ก็จะเป็น นี่ครับ เป็น อัฐิรอบๆเลย นะครับผม อารมณ์เหมือนชิวๆยังไงไม่รู้นะ ถามว่ากลัวไหมกลัวนะ แต่ก็ไม่กล้าขึ้นไปสักเท่าไหร่มีหม้อด้วย อ๋อไม่ใช่หม้อเป็นถังน้ำมัน เป็นถังน้ำมันครับผม นี่แหละครับ สุดท้ายแล้วคนเรานะ ต่อให้สวย หล่อรวยจน นะครับมีชื่อมีเสียง สุดท้ายแล้วนี่คือบ้านหลังสุดท้ายของพวกเรา นะครับ พออายุเรามากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะปลง นะครับการใช้ชีวิตก็จะเริ่มไม่ประมาท คือ คนเราแม่งมีอยู่แค่นี้แหละเกิดแก่เจ็บตาย นี่แหละบ้านหลังสุดท้ายของพวกเรา สุดท้ายแล้ว ผมอาจจะไปทำคอนเทนต์ในยมโลก ก็ได้ใครจะไปรู้ ไม่มีการใช้งานเลย นะครับ ไม่ได้มีการใช้งานเลยเป็นระยะเวลาหลายปีมาก เพราะว่าวัดเนี่ยเหมือนไม่ค่อยมีคนเข้ามาสักเท่าไหร่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะคือฟังเขามาเราก็ไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรที่มันแน่นอนขนาดนั้นหรอกฟังเขามาอีกทีนึง เห็นไหมฮะ ก็มีการตัดต้นไม้เพราะว่าผมเห็นที่ เนี่ยฮะที่เขาติดริบบิ้นเนี่ยเขาน่าจะมีงาน แต่ผมไม่แน่ใจว่างานอะไรนะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ เนี่ยมีบ่อน้ำบาดาลด้วยใช้งานไม่ได้แล้วครับ พังหมดแล้ว เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น ศาลา คล้ายๆศาลาสวดศพ เพราะว่ามีโรงเย็นด้วยมีโรงศพบริจาคอยู่ในนี้ด้วย แต่ความแปลกที่นี่คือไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะครับไฟฟ้ามันถูกตัดไปแล้วแต่ วันที่เราถ่ายรายการ กลับมีไฟฟ้าเฉยเลยนะครับอันนี้ก็เป็นความแปลกอีกอย่างหนึ่งเขาว่ากันว่าที่นี่กุมารซนด้วย นะครับ จะมีโรงบริจาคอยู่ตรงนู้น นี่ครับผม ก็ ยังไม่ได้ ขอกุญแจหลวงพ่อเข้าไปนะไฟฟ้าทุกอย่างถูกตัดไปหมดแล้วครับจะมีก็เฉพาะศาลาโบสถ์ของหลวงพ่อแล้วก็กุฏิพระตรงนู้นนะครับ ที่อื่นไม่มีแล้ว โอ้ เสียดายเนาะทุกคน ถ้าวัดไม่ร้างหรือว่าถ้าวัดมีคนเข้ามาทำบุญเยอะๆผมว่าวัดนี้เป็นวัด อีกวัดหนึ่งเลยที่ค่อนข้างใหญ่ นะครับแล้วมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะดูดิผมได้สังเกตได้จะเห็นศาลาเยอะมาก อันนี้ก็ศาลา อันนี้ก็ศาลาแต่ว่าไม่รู้ว่า ศาลาแต่ละศาลาเนี่ยมีหน้าที่ไปทำอะไรบ้าง ตรงนี้น่าจะเป็นศาลาสวดเพราะว่าอันนี้คือเมรุ นะครับ เราไป ต่อกันเรื่อยๆ ห้องน้ำก็ล้าง ห้องน้ำล้างก็น่ากลัว จำได้เลยว่าตอนนั้นทีมงานเรามาแล้วทีมงานเราหายไป ไม่รู้ไปหายไปตรงไหน แต่เขาบอกนะวันดีคืนดีเนี่ยคนที่เขาขับรถสัญจรผ่านไปมาจะเห็นเป็นลูกไฟแดงๆวิ่งไปวิ่งมาอยู่ในบริเวณวัดเราก็ไม่รู้ว่าคือลูกไฟอะไร แต่ถามว่าน่ากลัวไหมครับน่ากลัว นี่ครับผมว่าเร็วๆนี้แหละ น่าจะมีการจัดงานอะไรบางอย่าง เพราะว่าตอนแรกที่ผมมาตอนนู้นยังไม่มี ตอนนี้ฟ้าฝนเริ่มไม่เป็นใจแล้วนะทุกคน ผมจะต้องรีบถ่าย แล้วก็รีบเข้าไปหลบฝน นี่ เป็นทางเดินน่าจะใช้ งานอะไรสักอย่าง ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นไทรใหญ่นะครับจะมีศาลเจ้าพ่อ อยู่ด้านใน เดี๋ยวผมพาไปดู นะครับ นี่ แล้วก็จะมีทีมงานเรานั่งอยู่ตรงนู้นด้วยนะครับ นี่ฮะตรงนี้จะเป็นศาลเจ้าพ่อ เป็นปู่ฤาษี มีช้างด้วยมีเสือ มีตายายแล้วก็โหเต็มไปหมดเลย เอาตรงๆนะ ก็หลอนนะ นี่ฮะ เดี๋ยวเรา พาท่านผู้ชมไปดูจุดอีกจุดหนึ่งที่ชาวบ้านเชื่อว่า ทุก15 ค่ำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะจะเห็นลักษณะเหมือนดวงวิญญาณผีเปรต นะครับอันนี้ก็จะเป็นโบสถ์ของหลวงพ่อที่ท่านอาศัยอยู่นะครับหลวงพ่อท่านอยู่ข้างล่าง นะครับ ศาลาข้างบนก็ไม่ได้มีการใช้งานแล้ว นะครับผม หลวงพ่อท่านจะจำวัดอยู่ข้างล่างแล้วก็อันนี้ก็ไม่ได้มีการใช้งานแล้ว นะทุกคนดูดิ เสียดายมาก นะครับ เสียดายมากตรงนู้นครับเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์ นะ ขอให้ฝน ไม่ตกแรง จริงๆที่เนี่ยผมมาหลายรอบแล้วแหละแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ ทำประวัติให้ท่านผู้ชมได้ดู ตรงนี้ครับชาวบ้านเคยเล่าให้ฟังบอกว่าเห็นลักษณะเหมือนเงาตัวสูงๆเนี่ยสูงกว่าเจดีย์ เดินวนอยู่บริเวณรอบนะครับนะคล้ายๆลักษณะเหมือนเดินจงกรม โอ้โหท่านผู้ชมครับ ฝนจะตก เดี๋ยวเรารีบถ่ายก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวอุปกรณ์เปียก น่าจะได้เวลาไม่กี่นาทีเอง มีไหด้วยครับ ไม่รู้ไหอะไรไหทองคำหรือเปล่าไม่รู้ นี่ ตรงนี้ก็น่ากลัว จริงๆอ่ะนู่นมีศาลาเก่าท่านผู้ชมผมลืมบอกผมไม่ได้เดินไปถ่ายนู่นฮะเห็นไหมไกลๆตรงนู้นเลยครับ นู่นฮะในป่าเลยครับจะมีศาลาเก่าเขาบอกว่าเรือนนี้เป็นเรือนแม่ชี แล้วก็หลอนด้วยเมื่อกี้ไม่ได้เดินไปถ่าย นี่ฮะเขาบอกว่า เนี่ยจะเจอเป็นเงาดำชาวบ้านที่เขาขับรถผ่านจะเห็นเป็นเงาดำอ่ะร้องโหยหวนแล้วก็เดินวนอยู่ตรงบริเวณ เจดีย์แห่งนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า คืออะไรนะครับ มีเรื่องราวยังไงแล้วก็ตรงนู้นจะเป็นห้องน้ำร้างนี่ฮะตรงเนี้ยเขาบอกตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ป่าช้าหมดเลย นะครับเป็นพื้นที่ป่าช้าหมดเลยทั้งทั่วบริเวณเลยนะครับแต่ว่าข้อมูลที่ผมได้มาอย่างที่บอกแหละว่า มันอาจจะไม่แน่นอนนะมันอาจจะไม่แน่นอนเพราะว่าผมก็ฟังเขาเล่ามาอีกทีนึงแต่ถ้าเกิดใครเห็นคลิปนี้รู้จักสถานที่ตรงนี้เอาข้อมูลมาแชร์กัน นะครับแต่ผมเชื่อนะครับว่า บางสิ่งบางอย่างที่เรามองไม่เห็นเขาน่าจะมีตัวตนอยู่จริงกับสถานที่เหล่านี้ นะครับเขาน่าจะเป็นคนที่คอยดูแลปกป้องทรัพย์สินต่างๆหรือเป็นสัมภเวสีเจ้าที่เจ้าทางยากาลาตากะลีประมาณนี้นะครับ คือถ้าใครเข้ามาในสถานที่อย่างนี้คิดร้ายคิดไม่ดีหรือว่าคิดทำอะไรก็แล้วแต่ผมว่าน่าจะต้องโดนดีแหละแต่อย่างพวกเราเข้ามาเนี่ยพวกเราบอกเลยว่าพวกเราเข้ามาทำคอนเทนต์เข้ามาทำรายการล่าท้าผีเราก็ได้มีการบอกกล่าวก่อน แต่สุดท้ายเราก็โดนดีเหมือนกัน ผู้ชมครับตอนนี้ฝน เริ่มลงเม็ดหนักแล้วผมอาจจะต้องจบคลิป เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะเพราะว่าเป็นคลิปไม่ได้ยาวมาก นะครับผมขอเดินกลับก่อน นี่ฮะ น่ากลัวข้างหลังน่ากลัวผมไม่กล้าเดินเข้าไปเชื่อไหม ผมกลัว วันนี้ผมแบบทำคนเดียวไงไม่มีมาเป็นเพื่อนไม่มีตะบอลมาเป็นเพื่อนไง จริงๆเขาอยู่แหละแต่ผมไม่ได้ให้เขาเดินมา ไป ดูต่ออีกนิดนึงเดี๋ยวเราไปปิดรายการกัน ฝนเริ่มลงเม็ดหนักแล้ว เดินแค่นี้เหนื่อยเลย โอ้ยลมมาแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวตรงนี้แหละ อ่ะคลิปสั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะโอเคครับนะท่านผู้ชมก็ฝากกดติดตามนะครับนะกด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของทุกคลิปที่ผมลงไว้ในช่องนะครับ ใครที่มีเรื่องราวเด็ดๆสถานที่หลอนๆอยากจะแนะนำผมแนะนำเข้ามาได้เลยถ้าเรามีโอกาส เราจะลองไปสถานที่ตรงนั้นดูนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆทุกท่านด้วยที่ เข้ามารับชมในคลิปของผม นะครับเดี๋ยวยังไงผมต้อง โอ้โหได้ยินอะไรไหมได้ยินอะไรไหม ได้ยินเสียงอะไรไหม นี่แหละสิ่งที่ผมบอก นี่ขนาดกลางวันนะนี่ตอนนี้ที่ผมถ่ายรายการประมาณ5 โมงเองนะแต่ฝนมันจะตกเนี่ยได้ยินเสียงร้องไหม ดังมาก มันดังมาจากตรงนู้น มันดังมาจากในป่า อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้พอเท่านี้ก่อนนะครับนะบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับ